เดี๋ยวจะอธิบายความอันตรายในการใช้เครนนะครับผม ไปด้วยกันเลย
ไปกันเลย อันนี้ NG นะครับ NG เพราะว่าเชือกยังเข้าไปไม่สุด เข้าไม่สนิท พอเวลายกขึ้นเชือกตัวนี้อาจจะหลุดลงได้ แบบนี้ NG นะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินอาจจะชนได้ ให้ยก ขึ้นสูง แบบนี้ NG นะครับ เพราะว่าการวางของ balance ไม่ดี เวลาวางของควรจะวางให้ balance ดีเสมอ ถ้าเป็นอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะ ของอาจจะร่วงหล่นได้ ในกรณีที่ยกของหนักนะครับ ไม่ควรยกขึ้นสูง เพราะว่ามันอาจจะแกว่งไปแกว่งมาโดนตัวเราได้ ในกรณีที่เรายกขึ้นสูงแบบนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีของจากข้างบน ร่วงหล่นลงมาโดนหัวได้ เป็นรองเท้านิรภัย อันนี้ NG นะครับ